ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามเรื่องราวของดินแดนเวทมนต์สถานที่ที่ไม่ว่าใครก็สามารถใช้เวทมนต์ได้สถานที่ที่พรสวรรค์ด้านเวทมนต์เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งแต่แล้วก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามัดเด็กหนุ่มผู้ที่ไม่มีเวทมนต์แต่มีพลังกล้ามที่เขาฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กและใช้มันแก้ปัญหาต่างๆจนกระทั่งเขาได้เข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ด้วยความจำเป็นและนั่นก็ทำให้เขาต้องพบพานกับเรื่องวุ่นวายแต่ตัวของมัดนั้นไม่ได้ตัวคนเดียวเขามีเพื่อนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้และพวกเขาก็รู้ความลับของมัดดังนั้นวันนี้ครับเราก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆในแก๊งชูครีมแก๊งของมัดกันครับคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามและข้อมูลที่หามานั้นก็เป็นข้อมูลที่ค้นคว้าคนเดียวครับซึ่งข้อมูลที่จัดขึ้นนะครับมันก็เป็นข้อมูลคร่าวๆไม่ได้เจาะลึกนะครับถ้าหากว่าผู้ชมต้องการให้เจาะลึกหรือก็ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นกันแต่ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยหรือถ้าหากผู้ชมท่านใดต้องการที่จะเสริมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ มัดเบิร์นเดสเด็กหนุ่มผู้เกิดมาไร้ซึ่งพลังเวทและไร้ซึ่งรอยปานในโลกที่เวทมนต์นั้นเป็นตัวกำหนดของทุกอย่างและรอยปานก็เป็นตัวบ่งบอกว่าคนคนนั้นนั้นแข็งแกร่งเพียงแค่ไหนตัวของมัดนั้นเขาเป็นลูกชายของจอมเวทผู้ทรงพลังผู้หนึ่งแต่เขาก็ถูกทิ้งและถูกเก็บมาเลี้ยงโดยจอมเวทที่หมดไฟในชีวิตอย่างเรโกเบิร์นเดสด้วยความที่โลกเวทมนต์นั้นมีกฎเข้มงวดในการกำจัดผู้ที่ไร้ซึ่งพลังเวทเรโกจึงพยายามสอนมัดให้เขานั้นได้ฝึกฝนและใช้ชีวิตโดยไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์แต่และความสงบสุขของสองพ่อลูกนั้นก็จบลงเมื่อมัดต้องเผชิญหน้ากับแบทโคแมนเจ้าหน้าที่กรมเวทมนต์ที่จับได้ว่าตัวของมัดและก็เลโกนั้นแอบซ่อนผู้ไร้ซึ่งพลังเวทไว้ซึ่งนั่นก็คือมัดนั่นเองแต่ในความโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ตัวของแบทนั้นได้ยื่นข้อเสนอให้มัดคว้าตำแหน่งเทพประธานจากโรงเรียนอีสตันมาให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะถูกไล่ล่าโดยเจ้าหน้าที่เวทมนต์ที่นำโดยตัวของแบทด้วยความที่มัดต้องการอยู่อย่างสงบสุขกับพ่อเลี้ยงของเขาเขาจึงยอมตกลงและเข้าสู่โรงเรียนเวทมนต์ในที่สุดและเรื่องราววุ่นๆก็เริ่มตามมาตั้งแต่ตอนนั้น ไอเทมประจำตัวของมัดตัวของมัดนั้นมีไอเทมประจำตัวอยู่สามอย่างครับได้แก่ หนึ่ง ไม้กายสิทธิ์ในการเรียนโรงเรียนเวทมนต์นั้นจอมเวททุกคนจำเป็นจะต้องมีไม้กายสิทธิ์เป็นของตัวเองซึ่งมัดนั้นก็มีไม้กายสิทธิ์เช่นกันแต่แบบว่าก็ไม่เชิงว่าไม้กายสิทธิ์หรอกครับเพราะมันรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มัดนั้นใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นไม้เทนนิสไม้คิวถุงมือเบสบอลและก็ไม้เบสบอลครับแต่แล้วมัดก็ได้ถือของไม้กายสิทธิ์เหล็กจากร้านค้าไม้กายสิทธิ์ที่แลนเพื่อนของเขานั้นรู้จักและจากปากของเจ้าของร้านไม้กายสิทธิ์นี้เป็นไม้กายสิทธิ์ในตำนานมีน้ำหนักสูงมากมีเพียงแค่ผู้มีพลังเวทสูงที่จะสามารถหยิบมาใช้ได้และว่ากันว่าใต้พื้นที่ไม้กายสิทธิ์นี้ตกอยู่มีน้ำพุของเอลที่สามารถนำมาทำไม้กายสิทธิ์ได้ซึ่งตัวของมัดนั้นก็ได้ลองดูครับและก็ปรากฏว่าตัวของเขานั้นสามารถหยิบไม้กายสิทธิ์นั้นได้อย่างง่ายดายแถมเขาก็ยังดัดแปลงรูปร่างของไม้กายสิทธิ์ได้อีกต่างหากซึ่งการเปลี่ยนรูปร่างนั้นมันก็จะทำให้มัดได้ใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ในเวลาต่อมาไอเทมที่ส อง ตุ่มถ่วงน้ำหนักข้อมือเรโกเคยกล่าวว่าพลังกล้ามเนื้อของมัดนั้นไม่สามารถควบคุมได้จึงต้องมีการใส่ตุ้มถ่วงน้ำหนักที่ข้อมืออยู่ตลอดเวลาเพื่อกดพลังของมัดไว้แต่ถึงกระนั้นแรงกล้ามของเขาก็ยังเอาการอยู่ครับทำลายประตูพังไปแล้วหลายบานและไอเทมที่สามก็คือชูครีมอาหารจานโปรดของเขาที่จะขาดไปไม่ได้และตัวของเขานั้นก็โปรดปรานชูครีมเป็นอย่างมากไม่ยอมให้ชูครีมนั้นตกพื้นหรือว่าเสียหายเด็ดขาดหากใครทำให้ชูครีมของเขาเสียหายเลยก็เขาจะโกรธมากๆพลังและความสามารถของมัดตัวของมัดนั้นไม่มีเวทมนต์มาตั้งแต่เกิดครับแต่พลังของเขาเป็นพลังกายภาพที่มาจากการฝึกฝนออกกำลังกายอย่างหนักมีความเร็วและก็ความแข็งแกร่งความอึดถึกทนที่น่าเหลือเชื่อแถมเขาก็ยังสามารถใช้เทคนิคกล้ามเนื้อต่างๆที่ฝึกฝนมาประยุกต์ในทางเวทมนต์ไม่ว่าจะเป็นการบินการจุดไฟหรือแม้กระทั่งการสร้างทอร์นาโดและเขาก็ยังสามารถควบคุมปอดของเขานั้นในการสร้างกระแสลมได้ด้วยหรือแม้กระทั่งการที่เขานั้นใช้เปลือกตาในการหยุดดาบที่แบบโคตรขี้โม้เลยครับและนอกจากเทคนิคกล้ามแล้วประสาทสัมผัสของเขาก็ฉับไวตอบสนองต่อสิ่งรอบข้างได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเสียงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วหรือแม้กระทั่งการหายตัวและนอกจากนี้มันก็ยังสร้างโหมดต่างๆให้กับกล้ามเนื้อของเขาอีกด้วยตัวอย่างเช่นโหมดกายภาพไม่จำกัดเมื่อเขาได้ถอดตุ้มถ่วงน้ำหนักของเขาออกเขาก็ได้ปลดปล่อยพลังกล้ามเนื้ออันมหาศาลของเขาออกมาระหว่างต่อสู้ซึ่งการโจมตีของเขานั้นทั้งรวดเร็วและก็รุนแรงหลายเท่าโหมดอ่อนแอคือโหมดที่มัดนั้นทำให้ตัวของตัวเองนั้นอยู่ในสภาวะขี้เกียจเขาจะหดกล้ามเนื้อของเขาเข้ามาทำให้ร่างกายของเขานั้นบางเหมือนกับกระดาษซึ่งการทำให้ร่างกายของตัวเองนั้นบางอย่างกับกระดาษมันก็ทำให้ตัวของเขานั้นหลบการโจมตีทุกอย่างได้อย่างสบายๆแต่นอกจากหลบการโจมตีแล้วเขาก็ยังสามารถโจมตีกลับที่รุนแรงโดยการกลับมาขยายกล้ามเนื้ออีกครั้งเอาง่ายๆก็คือในบทนี้มีประโยชน์ทั้งการโจมตีและก็การป้องกันที่สมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้และสุดท้ายนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของมัดข้อหนึ่งมัดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาแทบทุกประเภทแม้กระทั่งการขี่ไม้กวาดซึ่งเป็นการแข่งขันที่ต้องใช้เวทมนต์แต่เขาก็สามารถใช้กล้ามของเขานั้นแก้ปัญหาได้ข้อสองมัดมีเลือดกรุ๊ปโอชอบวิชาที่กล้ามเนื้อนั้นสามารถแก้ปัญหาได้และเกลียดวิชาที่กล้ามเนื้อนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาได้ซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาคทฤษฎีแล้วนะข้อสามงานอดิเรกของเขาก็คือการฝึกกล้ามการทำชูครีมของโปรดเอาไว้กินอร่อยๆกับเพื่อนฝูงของเขาข้อที่สี่เพศตรงข้ามที่เขาชอบหรือว่าสเปคไม่มีเพราะเขาโตขึ้นมาในป่าไม่รู้เรื่อง เลมอนอะไรหรือว่าเลมอนจังเธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนและถูกส่งมาเรียนที่อีตันเพื่อหารายได้เข้าครอบครัวตอนแรกเธอนั้นต้องการกำจัดมัดในการสอบครั้งแรกเพื่อที่เธอนั้นจะสามารถเข้าโรงเรียนอีตันตามเงื่อนไขของอาจารย์คุมสอบได้แต่สุดท้ายแล้วด้วยความซุ่มซ่ามมันก็กลายเป็นว่าตัวของเธอนั้นได้รับการช่วยเหลือจากมัดและสุดท้ายด้วยความใส่ซื่อของมัดมันก็ทำให้เลมอนจังนั้นตกหลุมรักเขาและก็สารภาพทุกอย่างออกไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็ถือว่ามัดนั้นจะเป็นสามีในอนาคตของเธอซึ่งตัวของเลมอนจังนั้นเธอก็เป็นเด็กสาวที่ดูไม่มีพิษมีภัยแม้ว่าตอนแรกจะพยายามขัดขวางมัดก็เถอะแต่ลึกๆแล้วเธอเป็นคนดีซื่อสัตย์และก็ไม่กล้าทรยศน้ำใจคนอื่นไอเทมประจำตัวของเลมอนจังเลมอนจังนั้นมีไอเทมประจำตัวเพียงอย่างเดียวก็คือไม้กายสิทธิ์ซึ่งไม้กายสิทธิ์ของเธอนั้นก็เป็นแบบทั่วไปนั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรพิเศษพลังและความสามารถตัวของเลมอนจังนั้นไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายเท่ากับตัวละครอื่นๆพลังของเธอนั้นก็เป็นพลังที่แบบทั่วไปมากๆและเป็นพลังที่ใครๆก็น่าจะทำได้ นั่นก็คือการพัฒนาการด้วยกุญแจมือและก็โซ่ อย่างเลวิออสคาฟัตที่เสกเครื่องพัฒนาการเข้าไปจับเป้าหมายไว้ และเลวิออสคาฟัตโอเพนที่จะขายเครื่องพัฒนาการออก เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเลมอนจัง ข้อ หนึ่ง เลมอนจังนั้นตั้งเป้าหมายที่จะเอามัดนำมาทำสามีในอนาคต ข้อที่ สอง เลมอนจังกรุ๊ปเลือด เอ ชอบวิชาสัตว์วิทยา และก็ไม่ชอบวิชาศาสตร์มืด ข้อ สาม งานอดิเรกของเธอ นั่นคือการดูมัดทำอาหาร และก็กินอาหารกับเขา และตัวของเธอนั้นก็ชอบกินสตรอเบอรี่มากๆ ข้อ สี่ เพศตรงข้ามที่ชอบ ใครก็ได้ที่สามารถแบกน้ำหนักเธอได้ และก็ต้องมีสปิริต แต่สุดท้ายแล้วก็คงหนีไม่พ้นตัวมัดนั่นแหละครับ ฟินเอม เด็กหนุ่มจอมขี้ขลาดและอ่อนแอ แต่ถึงกระนั้นเขานี่ก็เป็นคนที่รักเพื่อนพ้องมากๆ แม้ว่าเพื่อนๆของเขาจะเป็นเพี้ยนไปบ้างก็เถอะ ในตอนแรกฟินนั้นไม่อยากอยู่กับมัดเพราะคิดว่าตัวของมัดนั้นจะเป็นตัวปัญหา ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่มัดก็แสดงให้เห็นว่าตัวของเขานั้นสามารถปกป้องและแก้ปัญหาของเพื่อนๆทุกคนได้ รวมถึงปัญหาของตัวเองด้วย นั่นทำให้ฟินติดตามเขาตั้งแต่ตอนนั้น และมองเขาเป็นเพื่อน ซึ่งแม้ว่าฟินนั้นจะเป็นคนขี้ขลาดและอ่อนแอ แต่ตัวของเขานั้นกลับเป็นคนที่มีสมองค่อนข้างดี เขาสามารถมองแผนการต่อสู้ และความเร็วของมันออกได้ และวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ได้อย่างแยบยลไอเทมประจำตัวของฟิน ฟินในก็เหมือนกับเลมอนจังครับ เขามีไอเทมเพียงชิ้นเดียวที่เขาถือครอง นั่นก็คือไม้กายสิทธิ์ที่ออกแบบอย่างเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เป็นไอเทมชิ้นเดียวที่เขามี พลังและความสามารถของฟิน เวทมนต์ของฟินนั้นเป็นเวทที่แสดงถึงตัวตนของเขาเป็นอย่างมากครับ นั่นก็คือการหนี และจากการที่เขานั้นเป็นจอมเวทปราณเดียว มันก็ทำให้เขาในตอนแรกไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากๆ แต่หลังๆ เขาก็ได้พัฒนาขึ้น จนเวทของเขานั้นมีประโยชน์กับพรรคพวกของเขา ตัวอย่างเช่นแชงเคียสซึ่งเป็นเวทสำหรับตำแหน่งเป้าหมายที่กำหนด โดยส่วนใหญ่แล้วฟินจะใช้เวทมนต์ดังกล่าวในการหลบหนีมากกว่า แต่หลังๆ เขาก็รู้ประโยชน์ของมัน และใช้ในการต่อสู้ด้วยแผนการที่แยบยลของเขาได้ แถมเวทมนต์นี้ก็ยังสามารถรักษาแผลของเขาได้อีกด้วย สอง Butterfly Zenith Totem เป็นเวทมนต์ขั้นสองของฟิน หลังจากที่เขานั้นปลุกปราณเส้นที่สองขึ้นมาได้ มันเป็นเวทมนต์ที่สามารถรักษาแผลและแชร์พลังเวทให้กับเป้าหมาย ซึ่งหลังจากที่เขานั้นได้รับการปลุกพลัง มันก็ทำให้เขานั้นมีพลังเวทที่สูงขึ้นเป็นอย่างมาก และนอกจากเวทมนต์ส่วนตัวของเขาแล้ว เขาก็ยังมีเวทมนต์ที่เขาเรียนรู้มาจากคาร์ดและก็แลนอีกด้วยครับ ตัวอย่างเช่น เวทมนต์ที่ทำให้คนหลับ และเวทมนต์ที่ยิงกระสุนเวทได้เกร็ดเล็กน้อยของฟิน ฟินนั้นพยายามอย่างหนักเพื่อใกล้ชิดกับพี่ชายของเขา แต่พี่ชายของเขานั้นกลับต้องการตีตัวออกห่างจากฟิน และทำร้ายจิตใจของเขาอยู่บ่อยๆ แต่จริงๆแล้ว ตัวของพี่ชายของเขานั้นต้องการให้น้องชายนั้นอยู่อย่างปลอดภัยจากศัตรูที่เขานั้นต้องเผชิญหน้าด้วยระหว่างสุดท้ายแล้วสองพี่น้องนี้ก็ได้คืนดีกัน และก็สนิทสนมกันในที่สุด ข้อสอง ฟินนั้นกรุ๊ปเลือดเอชอบวิชาสัตว์วิทยา ไม่ชอบวิชาที่ใช้พลังทางใจข้อ สาม งานอดิเรกของเขาคือ ดี ไอ วาย พอมีเพื่อนจอมทลายประตูอย่างมัด เขาก็เลยต้องฝึกฝนงาน ดี ไอ วาย ไว้ และเขาก็มักจะใช้งานอดิเรกของเขาไปกับแลนที่ชอบทำงาน ดี ไอ วาย เช่นกัน ข้อ สี่ เพศตรงข้าม และก็สเปคที่เขาชอบ ตัวของฟินนั้นชอบสาวที่ใจดี ใจเย็น ไม่เอาคนที่น่ากลัวเข้าถึงยาก ซึ่งเราก็หวังว่าตัวของฟินนั้นจะได้เจอกับสาวคนนั้นเร็วๆนี้ แลนคลาวหนุ่มสุดคูลที่ใครจะคิดหรอว่าเจ้าหมอนี่จะเป็นหนุ่มมุ้งมิ้งที่ติดน้องสาวหรือที่เรียกว่าเจ้าซิทคอนใช่แล้วครับเจ้าหมอนี่นี่เป็นซิทคอนอย่างหนักเลยก็ว่าได้และน้องสาวของเขาก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นต้องเข้าเรียนอีตันเพราะเขาต้องการจะเป็นเทพประธานและมีน้องสาวหนึ่งคนที่มีชื่อว่าแอนนาที่มีความสามารถในการรักษาแต่ว่าตัวของเธอนั้นก็เกิดล้มป่วยในโรคร้ายที่จะทำให้เวทมนต์ของเธอนั้นหายไปซึ่งพ่อแม่ของแลนก็แสดงออกถึงความรังเกียจและรับไม่ได้ที่เป็นเช่นนั้นตัวของแลนก็เลยปฏิเสธพ่อแม่และหาทางเปลี่ยนโลกใบนี้หรือหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อน้องสาวของเขาโดยการที่เขานั้นจะขึ้นเป็นเทพประธานจากนั้นเขาก็เริ่มขัดขาผู้ที่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นเทพประธานตั้งแต่ปีแรกๆก่อนที่เขาจะได้พบกับมัดซึ่งมัดก็ช่วยทำให้สติของเขาได้กลับมาและตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เริ่มนับว่ามัดนั้นเป็นเพื่อนของเขาและคอยช่วยเหลือมัดในวิชาต่างๆที่เขาไม่ถนัดตัวอย่างเช่นการปรุงยาที่ปรุงยังไงเจ้ามัดก็ปรุงออกมาเป็นชูครีมอยู่ดีแต่ชูครีมเป็นดาโกล่านี่ก็อร่อยดีเหมือนกันแฮะไอเทมประจำตัวของแลนแลนนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีไอเทมถือของมากที่สุดคนหนึ่งซึ่งบางอย่างก็ดูมีประโยชน์ครับบางอย่างนี่ก็ไร้สาระแต่นั้นมีประโยชน์ซะงั้นตัวอย่างเช่นหนึ่งไม้กายสิทธิ์สีน้ำตาลที่ทำจากไม้แมกโนเลียซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงครับแต่ว่ากันว่าในชีวิตจริงเนี่ยไม้นี้สามารถใช้เป็นยาในการรักษาโรคเครียดและโรคซึมเศร้าได้ไม่แน่ว่าตัวของแลนนั้นเขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ก็เครียดอยู่ก็ได้ครับข้อสองขวดวิเศษที่สามารถจับเป้าหมายได้ซึ่งตัวของแลนนั้นก็เคยใช้สิ่งนี้ในการจับเลมอนจังฟินและก็ทอมเพื่อใช้พวกเขานั้นเป็นตัวประกันตอนต่อสู้กับมัดข้อสาม
ล็อกเก็ต
ของแอนอย่างที่บอกไปครับว่าแลนนั้นเป็นซิทคอนและก็ติดน้องสาวมากๆ
เขาจะพกล็อกเก็ตของแอน
ใส่ใต้เสื้อแจ็คเก็ตของเขาและนอกจากจะเป็นสิ่งประดับแล้วสิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งป้องกันอันตรายเป็นเกราะชั่วคราวให้กับเขาได้สี่ถุงลมจากห้องของแอนซึ่งตัวของแลนนั้นจะเก็บรวบรวมถุงลมจากห้องของแอนนามาและใช้สิ่งนั้นในการทำให้ตัวเองสงบสติอารมณ์ลงซึ่งนอกจากนี้เจ้าหมอนี่ก็ยังมีคอลเลกชันของ ดี ไอ วาย ต่างๆที่มีรูปแอนนาติดอยู่ด้วยครับมันแสดงให้เห็นว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยเป็นซิทคอนอย่างหนักแค่ไหนพลังและความสามารถของแลนตัวของแลนนั้นเป็นจอมเวทที่มีความสามารถเพียบพร้อมเก่งทุกด้านรู้ทุกอย่างแต่เวทที่เขาถนัดที่สุดนั่นก็คือเวทมนต์แรงโน้มถ่วงที่เขาใช้ในการต่อสู้และพลิกแพลงในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเวทนั้นก็คือกาวิโอซึ่งตอนนี้ตัวของเขานั้นก็สามารถใช้กาวิโอได้ถึงสามระดับ หนึ่ง กาวิโอระดับที่หนึ่งเป็นเวทเพิ่มแรงโน้มถ่วงตามที่เขาต้องการที่แลนนั้นใช้เป็นประจำในการต่อสู้และก็พลิกแพลงในรูปแบบต่างๆเป็นเวทใหญ่ๆออกมาสอง กาวิโอ Second Torture Pole เป็นเวทมนต์ที่อัญเชิญเสาแรงโน้มถ่วงออกมาซึ่งแรงโน้มถ่วงนั้นจะรุนแรงมากๆจนสามารถทำลายเวทมนต์ที่แข็งแกร่งได้สาม กาวิโอ Third Nemesis Inclination เป็นเวทมนต์ขั้นสามของกาวิโอที่จะเรียกเทพแห่งดวงดาวออกมายิงลูกบอลทรงกลมปล่อยคลื่นแรงโน้มถ่วงสูงสลับกันไปมาสร้างการโจมตีที่รวดเร็วและก็รุนแรงสูงซึ่งนอกจากกาวิโอแล้วอย่างที่บอกไปครับเมล็ดนั้นเพียบพร้อมในด้านต่างๆทำให้เขานั้นสามารถเรียนรู้เวทมนต์ได้หลายๆอย่างตั้งแต่ปีแรกไม่ว่าจะเป็น teleport เวทมนต์ทำให้ลับที่เขาสอนให้กับฟินเวทมนต์ในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสิ่งของและก็เป้าหมายและเวทมนต์ที่ใช้ในการเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ เกร็ดเล็กน้อยของแลนหนึ่ง แลนนั้นเป็นคนที่มีความอดทนสูงแม้ร่างกายของเขานั้นจะบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็ยังสามารถไล่เวทใหญ่ๆอย่างเนเมซิสได้ สอง เขามักจะพกรูปน้องสาวของตัวเองและสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับน้องของเขาไปกับตัวเสมอ สาม แลนนั้นมีกรุ๊ปเลือดบีเรียนเก่งทุกวิชาไม่มีวิชาไหนที่เขาไม่ถนัด สี่ งานอดิเรกคือทำของ ดี ไอ วาย ที่เกี่ยวกับแอนนาและก็การทำความสะอาดและนอกจากนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นงานอดิเรกได้ไหมนั่นก็คือการติววิชาต่างๆให้กับเพื่อนของเขา ห้า สเปคเพศตรงข้ามที่ชอบซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นคิดเรื่องของน้องสาวดอทบาเรตเด็กหนุ่มผู้แสนจะหยาบคายนิสัยเสียเบียวการเป็นพระเอกเขาเนี่ยเป็นคนที่เลือดร้อนมากๆชอบมีเรื่องกับคนอื่นบ่อยๆแต่จริงๆแล้วตัวของเขานั้นเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆซึ่งครั้งแรกที่เขาได้เจอกับมัดตัวของเขาเนี่ยก็เหม็นขี้หน้ามัดมากๆเลยนะเพราะตัวของเลมอนจังนั้นคอยมาเกาะแกะมัดอยู่ตลอดครับซึ่งการที่เขาเป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นไม่ชอบพวกหนุ่มฮอตแต่ว่าในสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญหน้ากับผู้หญิงร้ายชายเลวในคลาสแมงปองมัดก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยและยืนหยัดปกป้องเขาจนทำให้รอตนั้นเริ่มยอมรับในตัวของมัดและก็มองว่ามัดนั้นเป็นเพื่อนแท้ที่หายากซึ่งการที่เขานั้นเฟ้นหาเพื่อนแท้มันก็เป็นผลมาจากคำสอนของพี่สาวของเขาที่คอยปกป้องเขาอยู่ตลอดตั้งแต่ตอนที่เขาเด็กๆไอเทมประจำตัวของดอทตัวของดอทนั้นมีไอเทมประจำตัวอยู่สองอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง ไม้กายสิทธิ์หนามแหลมที่ใช้ในการไล่เวทมนต์ สอง ผ้าคาดผมที่ปิดซ่อนพลังของเขาไว้เพราะที่จริงแล้วตัวของดอทนั้นเกิดมาพร้อมกับพลังที่หาได้ยากและเมื่อพลังของเขาถูกเปิดเผยมันก็จะทำให้เขานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นพลังและความสามารถของดอทดอทเป็นนักเวทที่มีเวทประจำตัวก็คือเวทระเบิดและก็พลังแฝงที่เกิดมาพร้อมกับเขาซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นแข็งแกร่งมากๆและเวทหลักของเขาก็มีดังนี้ หนึ่ง เอ็กโพรมเวทลูกไฟระเบิดที่มีพลังทำลายล้างสูงซึ่งเขาก็มักจะดัดแปลงพลังเวทของเขานั้นให้เป็นรูปแบบปืนกลหรือไม่ก็ระเบิดลูกเดียวได้ สอง ไอราคอยมันคือพลังแฝงที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเขาตัวของดอทนั้นจะปลดปล่อยสัญลักษณ์ไม้กางเขนบนหน้าผากของเขาและพลังของเขาก็จะเพิ่มขึ้นสูงมากๆและตัวของเขาก็จะได้กลายเป็นปีศาจในการต่อสู้ทำให้เอ็กโพรมนั้นแข็งแรงมากขึ้นหรือแม้กระทั่งความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขานี่ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน สาม คอลวาลคานัทเอ็กโพรม The Third มันคือเวทมนต์ที่ต่อเนื่องมาจากไอราคอยเขาได้ทำการปลดปล่อยรูปลักษณ์ที่แท้จริงของไม้กายสิทธิ์ของเขาให้กลายเป็นถุงมือกางเขนขนาดใหญ่เพื่อร่ายเวทมนต์เอ็กโพรม The Third และดอทก็จะทำการยิงกระสุนระเบิดขนาดใหญ่ทำลายล้างศัตรูให้สิ้นซากและนอกจากเวทระเบิดแล้วตัวของดอทก็ยังสามารถใช้เวทพื้นฐานต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเวทโจมตีพื้นฐานหรือเวทที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งของต่างๆที่แลนนั้นทำได้เกร็ดเล็กน้อยของดอทตัวของดอทนั้นพักห้องเดียวกันกับแลนและตัวของแลนนั้นก็เป็นหนุ่มฮอตมันก็เลยทำให้ดอทนั้นไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ สอง ตัวของรัฐนั้นเป็นคนที่มีมารยาทงามมากๆเวลาไปที่ห้องใครก็ต้องเอาของไปเยี่ยมด้วยครับแถมยังไม่พอนะตัวของเขาก็ได้รับการสอนมาจากครอบครัวเป็นอย่างดีและก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวจนเขานั้นสามารถเล่นไวโอลินได้ที่แบบใครจะคิดละหน้าอย่างล็อกเล่นไวโอลินซะงั้น สาม รัฐมีกรุ๊ปเลือดบีเก่งวิชาภาษาเวทมนต์แต่ไม่เก่งคณิตศาสตร์เวทมนต์ สี่ ดอทนั้นมีงานอดิเรกนั่นคือการเพ้อฝันมาไปเดทกับเลมอนจังและตัวของเขานั้นก็มักจะขัดเกลาตัวเองให้ฮอตอยู่เสมอ ห้า เพศตรงข้ามและก็สเปคที่ชอบก็น่าจะชอบผู้หญิงทุกคนครับที่เขาเนี่ยหาได้และตัวของเขานั้นก็น่าจะไม่ชอบคนที่หักหลังเขาและนี่ก็คือเรื่องราวของแก๊งชูครีมแก๊งของมัดจากเรื่องศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามครับที่แบบคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเจาะลึกนะครับเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในกลุ่มของมัดเฉยๆครับหากว่าผู้ชมท่านใดอยากจะให้ทำข้อมูลเจาะลึกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาทำให้หลายข้อมูลวันนี้ผมก็ทำข้อมูลเพียงคนเดียวหากมีข้อมูลใดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ